สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำเมนูไก่ต้มน้ำปลากันนะคะ ส่วนผสมก็จะมีสะโพกไก่ น้ำเปล่า พริกไทยดำ ซีอิ๊วขาว น้ำปลา ซีอิ๊วดำหวาน น้ำตาลปี๊บ รากผักชี กระเทียม แล้วเราก็จะไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เราก็จะใส่ไก่ลงไปค่ะ แล้วเราก็จะตามด้วยเครื่องปรุงของเรานะคะ เราก็จะใส่พริกไทยค่ะ กระเทียมแล้วก็รากผักชีนะคะ น้ำปลาค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำนะคะ ซีอิ๊วดำหวานนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ เราจะใส่สองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ เราก็จะใส่ให้มันพอดีพอดีนะคะ แล้วเราก็เปิดไฟเลยค่ะ เราจะเปิดที่ไฟแรงไว้ก่อนนะคะ ตั้งทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ นี่นะคะ พอผ่านไปประมาณสักสิบนาทีแล้วนะคะ เราก็จะมาพลิกไก่ของเรากันค่ะ พอพลิกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำลงไปอีกนิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะต้มทิ้งไว้ให้ครบ ยี่สิบห้า นาทีเลยค่ะ นี่นะคะ พอต้มเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะไปจัดใส่จานกันเลยค่ะ นี่นะคะ พอจัดใส่จานเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ พร้อมทานกับข้าวสวยร้อนๆแล้วค่ะ